สวัสดีครับผม อ่ะมาพอกันอีกคลิปครับ พลทหารอาทิตย์ อ่าเปิดปลดออกมาแล้วพี่น้องปลดประจำการแล้ว นี่มาเกี่ยวรถเกี่ยวครับ คูโบต้า DC เจ็ดสิบ G Pro คาบิน เกี่ยวเข่าเจ้าดอครับ แล้วเพิ่นก็ดี ไถปูอ้อยพี่น้อง ตู้แอร์ VIP ทีมงาน ผู้บ่าวอุ้ย ทีมงานทางน้องฟ้านะครับ โอ้มาส่วนลางทางนี้มีมีน้ำมีตมตัวนี้ เจ็ดสิบ G ครับ G Pro แต่งเกียวดันพี่น้อง ตู้เบา ดากนี่แต่งเองครับ แต่งดากซิ่งตูดซิ่งเอง วันนี้พี่กัดทางหนองฟ้าครับ บ้านสะอาด โอ้หนูก็สิมีอยู่ครับมันอยู่ใกล้ป่าอ้อย พนักงานก็เตรียมค้อนไว้ ถ้าไล่หนูคือกันพุ่น เจ็ดสิบจี คาบินครับ เจ็ดสิบแรงมา สี่สูบ อุ้มขนาดหนึ่งตัน น้ำหนัก สามตันสี่สามตันห้าพี่น้อง ปากปากเดิมครับ เกี่ยวดันนะครับเปลี่ยนเกี่ยวเกี่ยวดันนะครับ ทหารปลดประจำการเป็นโชเฟอร์ครับ พลทหารอาทิตย์ โอ้เนื้อที่เจ้าว่าจักไรพี่น้องก็หลายอยู่พูนไปทางพุ่น ทางพุ่นพุ่นก็เกี่ยวมาแล้ว รวมๆก็น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบไร่อยู่ ยี่สิบกว่าไร่พุ่นละ ฟังทั้งพุ่นเพิ่นสิเกี่ยวน้ำบ่บูขันเพิ่นเกี่ยวก็สิโอ้เกือบห้าสิบไร่พุ่นล่ะพี่น้อง ปากเดิมครับ เกี่ยวดัน เกี่ยวดันซิ่ง ข้อเดิมข้อเดิม ตู้แอร์ครับโอ้สบายสบายเลย บ่ฮ้อนบ่ไข้ เขางามงามพี่น้องเขางาม ง่วงดีอยู่ หน้านี้อยากมีหญ้าจักน้อยครับนี่ อย่าเลี้ยวเลยเด้อหามเว้ย พอใหญ่แลนว่าท่าน <laughs> อยู่กับทีมงานผู้เบาครับ ผู้เบาอุ้ย ทีมงานทางหนองฟ้า สะอาดน่าดี ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เกี่ยวข้าวเจ้าดอครับเกี่ยวแล้วกันที ไถปลูกอ้อย เออ ตัว เก็บลงไป พ่อเราบ่หนู <laughs> เฮ้ยมันยังกวางเนาะ เมื่อวานนี่สิละ หนูหกเจ็ดตัวคนสามคนได้สองตัวมันมันหลายโพด ยามนั้นมันไปขอนกันไหมเอาว่าท่าน อย่าแลนไว้เลยเด้อทหารเลย เพราะยังแลนนำบ่ทันเด้ <laughs> โอ้ เย็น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  ตู้แอร์นี่เย็นพี่น้องตู้แอร์ แต่ว่าผู้ไทยฮ้อนครับฮ้อน เอา ไม่ยังเราบ้านนี่ เต็มบ่ เอาเต็มแล้วพี่น้อง โอ้ไป เอาเขาไปเทก่อนครับ เอาเต็มแล้วเขาเต็มแล้ว อู้นใส่รถดำ ฟูโซ สองสี่ศูนย์ มิตซูบิชิฟูโซ โอ้ทหารนี่เศร้าจับปืนมาจับพวกมาไล่ต่อต้นทหารไหม
ออกไป ออกจากค่ายมาแล้วมาจับปืนต่อ
เออมาลุยต่อเลย คักเถอะวะ จะอุ้มแล้วเว้ย นี่อุ้มสามบ่โอ้ ชั่ว อ่า ค่ายเด้ค่ายเด้ทหารเด้ เออนี่พลทหารพลประจำการมา มาลุยต่อ พลอาทิตย์ ไว้ต่อด้วยเอกใช่เพียงเหรอ <laughs> พลประจำการออกมาแล้วนะครับสำหรับพลทหารเฮามาลุยเกี่ยวเขา ขับรถไถปลูกไว้คือเก่า ขับรถแมคโครขับรถดำคือเก่าพี่น้อง อ่ะอยู่กับ ดี ซี เจ็ดสิบ G Pro คาบิน ทีมงานผู้บ่าวอุ้ยครับ โอ้มันเปียว เกี่ยวดันเลดตัวนี้ คุณเหลี่ยมมงๆเลยพี่น้องเอ้ยอย่างอื่นบ่ได้แต่ง งามงามงาม เขางาม อุ้มสามครับอุ้มสาม เอาไปขายเลยบ่ อ๋อไปให้เจ๊กเลยครับ เออ อยู่ใกล้ไว้ได้ขาย จักไรล่ะนี่ร่วมไปแล้ว ห้าสิบไร ถึงบ่ เออสูสี <laughs> อยู่กับทีมงานผู้บ่าวพี่น้องมันนี่ เรียกใส่เรียกหาได้ครับผู้บ่าวอุ้ย บ้านหนองฟ้าเนาะ ทีมงานหนองฟ้านะโพ สะอาด โอ้ลมหนาววีวี แต่ว่าก็ฮ้อนอยู่ ยินสาผู้ขับแล้วเนาะผู้เรียนน้ำก้นอย่าเลี้ยวไหลเด้อหำเว้ยเพราะไงเรียนบ่ทันนี่ <laughs> <laughs> เอาคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอหยุดพักจักข้าวด้วยครับ ให้เฮียแห้งจักหน่อยคลิปหน้าพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ